พาแบบนี้โจรชอบเลย กุญแจก็ไม่ทอด เข็นไปซ้อนเนี่ยมั้ง ตาลองเข็นไปแอบดิ เข็นไปแอบนิดนึง เข็นไปแอบได้ไหม ว่าใครเดียว
ของหนู
ทำไมไม่ถอดกุญแจล่ะครับ
ก็คิดว่าเข้าไปซื้อน้ำขวดเดียว
โอ้ เนี่ยผมยืนรอแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ย นี่ถ้าเกิดไปโจรมันขี่ไปแล้วครับเนี่ย เมื่อกี้ผมจะให้น้องเข็นไปแอบอยู่แล้ว โอ้อย่าไว้ใจคนอื่นครับนี่มันแป๊บเดียวจริงๆนะแค่เดินไปถึงตู้น้ำถ้าเกิดใครขี่มาเนี่ยผมเห็นนะ เขาก็ขี่ไปได้แล้วนะครับระวังนะครับ ถอดให้เคยอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยร้านไม่ตังค์
เอาอะไรเงี้ยตัง
ไม่ใช่งานเนี่ยกำลังไปรับ
โอ้ครับถอดกุญแจรถให้เคยไปที่ไหนจะได้เคยครับพาแบบนี้โจรชอบเลย